อ่าแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ARS สี่สิบสาม นะผมอยู่กับโค้ชสิทธิกรบุญมีนะผมนะวันนี้โอ้โหวันนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบกันแล้วนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้เราจะมีคิวบุกไปเยือนเพตันนะผมในศึก อ่า เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับโอเคเนาะอ่าวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะก็อ่ะไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยก็มีบอร์นมัธชนะลูตันทาวน์ไปครับ หนึ่งศูนย์ อันนี้ก็เป็น Premier League Player of the Month นะครับผม February นะครับก็คือผู้เล่นอ่าสี่คนครับที่เข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน February ครับผมนะโอเคอ่าผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Emirates Stadium ครับผมสนามรังเหย้าของอาร์เซนอลครับวันนี้ต้องมีคิวเจอกับเพรตันครับในศึก เอ เอฟ เอ คัพอังกฤษเมื่อกี้จะพูด ซูซูกิครับไปแล้ว <laughs> อ่ะไปครับผมวันนี้เราก็ส่งตัวสำรองลงซะส่วนใหญ่ฮะเอาครับเริ่มเกมมาถึงก็เลี้ยงจี้เลยครับโรดริเกซเป็นดาวรุ่งครับผมที่เราเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่
Team that will remain compact, are well drilled
อืมไปไม่ได้ครับโรดริเกซคืนเซดิก
attack. If the hosts
เซดิกมาที่
through, though, it will be a major upset.
เรนาโตซันเชสมาก็เซตโฮดิ้งเอาครับมาถึงชาลีปาตินโยชาลีปาติโนเห็นแล้วให้ช่องนี้มาถึงวัตกินเอาวัตกินเลี้ยงจี้วัตกินแล้วปั่นลูกนี้ครับ <laughs> แม่นิดเดียวครับโค้ชสิทธิกรเป่าปากเลยครับ <laughs> ปั่นโดยโอลิวัตกินครับลูกนี้หลุดออกข้ามคานเข้าไปครับเกือบไปเอ้าไปวิ่งชนเขาอีกโอลิวัตกินเอเวอร์เซนเปิดขึ้นมาก็ติดอ่าครับมาถึงอืมเคลียร์มาอ่าครับเข้าทางทางด้านของโรดิเกสโรดิเกสไปไปเองยังไม่ได้ครับโรดิเกสรอเซดิกเติมขึ้นมาใหม่เซดิกเซดิกก็เคาะเล่นใกล้ๆครับโรดิเกสมาที่ชาลีปาติโนเห็นแล้วครับแทงลูกนี้โอ้โหชาลีช้านะครับผมชาลีปาติโนครับผมเซดิกไหลขึ้นมาเอาครับมาใหม่แซมบี้โลกองกาเห็นแล้วครับเอาให้โรดิเกสหักเข้าในถึงแล้วมีโรดิเกสคืนคืนมาแล้วช่องนี้เป็นเอาครับตอกส้นมาแล้วเป็นนี่เลยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเลโดทอสซาเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหเอาจนได้ครับเลโดทอสซาโอ้โหเล่นชิ่งกันสวยครับแล้วไขว้ให้ด้วยครับทางด้านของโอลี่วัตกินโอ้โหลูกนี้ต้องชมโอลี่วัตกินเลยครับดูจังหวะนี้ครับค่อยๆขึ้นมาครับเนี่ยขึ้นมาแล้วไหลให้อือหืออ๋อไม่ใช่ครับเป็นทางด้านของโรดิเกสครับไหลมาแล้วเลโดทอสซาซัดลูกนี้เข้าไปครับขออภัยไปชมโอลี่วัตกินซะแล้ว อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ยี่สิบเก้าอาร์เซนอลขึ้นนำครับผมโอลิวัตกินพักได้ไหลขึ้นมา แล้วมีนูโนตาแล้วครับนูโนตาวาสถึงด้วยครับผมอ่าตาวาเลสตาวาเลสมีพื้นที่ได้เปิดเข้ามาทางในลูกนี้โอ้โหไม่มาเอาโคกได้ มาถึงเลโดทอสซาทอสซา ฝากมาขวามีอ่าครับมาถึง โอ้โหโรดิเกวสเอาแล้วอืมไปโอ้โหโรดิเกวสพลาดฮะ แม่ยิงไม่ได้ เปิดไกลเลยครับผมลูกนี้มาถึงก็เคลียร์เอาแล้วไม่ดีด้วยครับเข้าทางของ แม่โรดิเกวส ไหลเข้ามาถึง ชาลีปาติโนปาติโน ซัมบี้ ชาลีปาติโนซัดเลยครับลูกนี้ โอ้โหสุดสวย โอ้โหชาลีปาติโนเล่นกับแซมบี้โลโกก้าอยู่สองคนครับที่หน้าเขตโทษครับผมโอ้โห ชาลีทำได้ โอ้โหดูลูกนี้อีกทีอะ โอ้ยิงยังไงครับวะเนี่ย ดูว่าเล่นกันสองคนนะไม่มีพื้นที่ก็เล่นกันสองคนนะแซมบี้ก็ดึงตัวประกบให้แล้วล็อกเข้าซ้ายปั่นเลยครับลูกนี้โอ้โห งดงามจริงๆฮะของอัลเบร์ตแซมบี้โลโกก้าครับ assist ให้กับชาลีปาติโน มาใหม่ฮะ เอาแล้วไปเสียบอลเอาครับจังหวะนี้ ชาลีปาติโน่ให้แล้วไหลลูกนี้มาถึงโอลิวัตกินโอ้โหไม่มาโอ้โหสสิทธิกร โอ้โหเซ็งเป็ดเลยฮะลูกนี้ โอลิวัตกิน มันจะเสียบ เข้าตาข่าย โอ้โหจะเสียบมุมอยู่แล้วครับมันแล้วครับมี option ในการเลือกสองตัวครับผม ไหลมาลูกนี้ที่เลโดทอสซาก็ยิงโอ้โห ไหลจังหวะพัดบอลให้ลูกนี้ของนูโน่ตาวาเลสครับโอ้โหดีเหลือเกินนะ อ่ะโขกได้ไหมโอลิวัตกินโขกมาแล้วถึง โอชาลีให้ไม่ดีฮะโอ้โหเซดิกไม่ให้ผ่านเลยครับเซดิกอ่าถึงกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ใช้ความสดครับความสดมาลูกนี้เสียบเอาไม่อยู่ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ให้ ช่องนี้มาถึงอ่าครับมาถึงแล้วเลนาโตซานเชสให้ โอ้โหไหลถึงโอ้โหไหลมาที่เลนาโตซานเชสโอ้โหยิงไม่ดีอะโอ้โห เกือบไปครับ โอ้ไม่ได้ลูกสามครับยังปิดบัญชีไม่ได้ครับอาอาร์เซนอลเดินหน้ามาใหม่เลนาโตซานเชสซานเชสเลี้ยงจี้มาซานเชส เห็นแล้วครับให้มาลูกนี้ที่ ชาลีปาติโน ชาลีหักข้อมาถึงวัตกิน แปะมา เลโดทอสซาเห็นอ่าครับ เจนี่ล็อกมาเจนี่ไหลมา ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นกันครับสลับกันขึ้นเอาอาวันไหลมาถึงชาลีปาติโนโอ้โหแล้ว โอ้โหยิง โอ้เกือบอ่ะชาลีปาติโน่เกือบซัดเม็ดสองให้ตัวเอง เซดิกไปเสียท่าครับ แล้วมีโอ้โหมาติเนลลี่ ใช้ความสดของตัวเองครับเล่นงานคู่ต่อสู้ไม่ให้ผ่านเอาครับมาถึงเรโดทอสซาทอสซา ทอสซาเลี้ยงจี้ทอสซาเห็นให้เชียนี่ คืนมาใหม่ เรโดโตซันเชสให้เอาครับเรโดทอสซาเห็นเห็นแล้วให้ช่องนี้มาถึงแล้วเปิดมาที่ช่องไกลแล้วเป็นโอ้โหชาลีปาติโน่ โอ้โห สุดๆไปเลยครับแล้วเป็นแอสซิสต์ของ คีแลนเทียนี่ครับผมโอ้ชาลีปาติโน่ โอ้โหต้องชมเลยฮะ โอ้เจ้าหนูปาติโน่ครับ ดูจังหวะครับนี่ครับเรโดทอสซารอเทียนี่เติมเข้ามาแล้วเปิดลูกนี้มาเบียดชนะคู่ต่อสู้แล้วนี่ครับแปรโอ้โหไม่มุมเลยครับแต่เซฟไม่ไหวจริงๆฮะ โอ้ชาลีปาติโน่ นี่ฮะแปรลูกนี้โอ้โห งดงามแล้วครับชาลีปาติโน่มันจะดักได้แต่เอาแล้วเบาเกินไปอาร์เซนอลจะสวนบ้าง แม่สวนไม่ขึ้นฮะเอามาใหม่จะไล่มาได้สักลูกหรือเปล่าครับทางด้านของเพอร์ตัน แทงมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับผมเปิดลูกนี้เข้ามาก็ โอ้โห ไล่มาจนได้ฮะ แม่เซดิกซัวเรสครับเอาบราวส์ไม่อยู่ครับผม โอ้ทีมเยือนไล่มาแล้วครับสองประตูต่อเออหนึ่งประตูต่อสาม โอ้โหแล้วเป็น เนี่ย ไม่ล้ำหน้าครับผมเนี่ยเป็นทางด้านของโฮลดิ้งไปยกมือแล้วเซดิกครับแพ้เต็มๆครับช็อตนี้โอเนียก้าโอโอคอนก้าก็ไม่ไหวฮะโอคอนก้า นี่ก็คือหน้าตาของดาวซันโวครับผมโยเซฟเอเนซี่
And topping the scoring charts. Will he add more today on E A T V?
อ่าครับ ก็เป็นสนามของวัตฟอร์ดครับผมไม่รู้จักชื่อสนาม
Vicarage Road.
เวคาเลตโรดเออสนามเวคาเลตโรดอ่าครับมาที่สมิธโรสมิธโรเลี้ยงหนีมาครับอ้าวหนีมาได้สมิธโรสมิธโรเลี้ยงมาแล้วล็อก โอ้โหจะไปล็อกสองชั้นแล้วผมหลอกทางด้านของ เอ่อมอนโตย่าไม่ได้ครับมอนโตย่าให้มาทอมเคเวอรี่ไหลมาโอ้โหไหลไม่ดี ยังปฏิปต่อเกมไม่ได้ครับทีมชุดใหญ่
Creative look about this. Embolo.
เอมโบโลก็ไม่ผ่านครับเอาเอมโบโลย้ายมาวัตฟอร์ดแล้วกองหน้าระดับนี้ครับ ย้ายมาวัตฟอร์ดเฉยอะไรวะเนี่ยเอาแล้วกาเบรียลให้เขาผ่านไปง่ายเลยครับผม
Montoya.
มอนโตเยอร์เปิดมาลูกนี้ก็ชาก้าโคกมาแล้วลูกนี้หนึ่งศูนย์นะโอ้โหโดยเอมโบโล โอ้โหกองหน้าร่างยักษ์สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้โหซัดลูกนี้ให้วัตฟอร์ดขึ้นนำครับ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วดูแล้วเป็นจังหวะพลาดของการนิชาก้าอีกแล้วครับ <laughs> เบดเอมโบโล มึงเก่งยังวะ มากาเยสครับพามาเองมากาเยสเข้ามาที่สมิธโร กานิชาก้าให้อ่าครับคืนเอเนซี่เห็นแล้วให้ช่องนี้อ่าสมิธโลสมิธโลเห็นแล้วสมิธโลครับโอ้โห มั่นใจแล้วก็กดเลยครับเอมิลสมิธโร โอ้โหดูลูกนี้ครับใจมิติการจ่ายของเออเดการ์ดแล้วสมิธโรมั่นใจเลยครับลูกนี้ อยู่ในช่วงกำลัง peak แล้วครับสมิธโร โอ้โหแล้วจะดูจังหวะการวางเท้าของแกฮะ คมกริบเหลือเกินฮะ เอมิลสมิธโร มาอิสเมลาซาเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับซาใช้ความเร็วความเร็วแต่หนีมาแล้วก็มีเบนไว้มาซ้อนอยู่ยัง ได้ไหมมุซาซิโซโก้เด็กเก่าสเปอร์ครับคนนี้อาจจะแขนอาร์เซนอลเป็นธรรมดาแล้วยิงก็แรมสเดล เป็นจังหวะยิงของเอฟเอมโบโลครับผม แปะแล้วก็ยิงฮะ ไม่ผ่านมือของอารันแรมสเดล ยัง ยังทรงๆอยู่ เปิดมาก็ติด เอาแล้วยังไงจังหวะนี้ เป็นเอเนซี่เอฟซิโซโก้หนีซาก้ามาได้อ้าวแล้วมาถึง เซมาเซมาให้ เบนไว้ แทงมาลูกนี้ก็แรมสเดล โอ้โหเอาไม่อยู่อ่ะ เป็นวัตฟอร์ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งซานเชสไปเองครับซานเชส มาถึงเอเนซี่
Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
ยกข้าม เทียนี่ เทียนี่แก้ไขได้ ไหลมาถึงอารับพลิกแล้วไหลมาลูกนี้ที่ซาก้าก็โอ้โหทำดีฮะอาร์เซนอลแต่ยังยังปิดไม่ได้ฮะ ปิดบัญชีไม่ได้อ่ะคืนมาใหม่คืนมาแล้วลูกนี้ยังไงครับซาก้าว่างซาก้าเลี้ยงมาซาก้าหนีได้หนึ่งซาก้าหักข้อเข้ามาแล้วลูกนี้ก็เอเดกาดยังต้อง เกรงตัวอยู่เอเนซี่มาใหม่แล้วมีเติมมาถึง ไหลมาถึงเรนาโตซานเชสก็โอ้โหประตูของวัตฟอร์ดเซฟด้วยเท้าแล้วลูกนี้ลูกยิงของเรนาโต โอ้โหดูจังหวะยิงของเรนาโตซานเชสครับยิงได้ดีแล้วนะครับเนี่ยโอ้แต่เท้าไวอะ เปิดด้วยมาตินเอเดกาดเป้าอยู่ที่ใครครับเรนาโตซานเชสแล้วมีเติมขึ้นมาก็เข้ามือของผู้รักษาประตูครับ เอเนซี่ เอเนซี่แล้วเห็นเห็นช่องนี้ให้มา ก็ยังมีคนตาม เอเนซี่อยู่ครับ อ่าครับมาถึง ไหลมาถึงแล้วเอเนซี่ไม่ล้ำหน้าลูกนี้ก็เน่งๆเลยครับโอ้โหสองสองที่อาร์เซนอลไล่มานะครับ เอาเอเนซี่โอ้อยู่ได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วเลยดูโอเดการ์ดครับ vision การจ่ายบอลแล้วนี่ครับโอ้โหเรนาโตซานเชสวิ่งหลอกให้ฮะ อือหือ เนี่ยจังหวะพลิกตัวยิงโอ้โห เซฟเซฟได้ก็พระเจ้าเลยฮะเอาวะเฮ้ยเอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ แล้วมีเอาแล้วเติมขึ้นมา เอ็นเอสซีได้ โอ้โห แซงของ อาร์เซนอล โอ้เอ็นเอสซีอีกแล้วครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเป็น โอเรนาโตซานเชสลงมานี่มีความสำคัญจริงๆครับเอเนเอ็นเอสซี กดได้โอ้โห รู้สึกว่าเริ่มเกมมานิดเดียวฮะเอ็นเอสซียิงเลยครับผม ประตูที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดนัดยี่สิบเจ็ดประตูครับเอ็นเอสซี เอาละครับไม่แน่ครับไม่แน่เอา แล้ววัตฟอร์ดไปออกบอลพลาดอีกครับผมเอามาดูดีอามาร่าให้มา เรนาโตซานเชส ซานเชส อ้าฟาวครับผมอ่าผู้ตัดสินให้ฟาวก่อนครับจากจังหวะล้ำหน้า เป็นครูก้าครับ โทมิยาสึให้มาถึง เบนไว้ เบนไว้หนีมาเบนไว้หนีได้หนึ่งอ่าครับเบนไว้ คืนมาโทมิยาสึไหลเข้ามาถึงอ่าครับ แล้วเอ็นเอสซีจะแฮตทริกครับ เอ็นเอสซีแฮตทริกเลยครับ โอ้โหดูจังหวะนี้อีกทีฮะโทมิยาสึไหลมาแล้วลูกนี้ครับยิงไปฉลับครับเอ็นเอสซีเนี่ยโอ้โหชัดเจนนะ โอ้ดูจังหวะกดเท้าครับของเอ็นเอสซี เนี่ยมันไปโอ้โห โอ้ โอ้โหโค้ชสิทธิกรสะใจครับแฮตทริกของโยเซฟเอ็นเนซี่หรือเปล่าเนี่ยให้ไปเครดิตเป็นประตูของโยเซฟเอ็นเนซี่ครับโอ้โหจากจะลำบากครับกลายเป็นกลับมาชนะแล้วสกอร์ขาดด้วยฮะอาร์เซนอลโอ้วัตฟอร์ดแพ้ ให้กับอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสี่ครับผมโดย เอ็นเอสซีครับแฮตทริกครับผม โอ้โหเอ็นเอสซี แฮตทริกครับ แม่ฟอร์มดีจริงๆครับผมคนนี้ ครับนี่เลย เจอทีมเก่าฮะเอมิเลียโนมาร์ติเนส อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่วิลล่าพาร์คครับผมวันนี้อยู่กับสนามแอสตันวิลล่า เนี่ยต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับ วิลล่าพาร์ค อ่าอาร์เซนอลจะเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ มาถึงสมิธโรสมิธโรโยกนี้ได้อ่าสมิธโร ไหลเข้ามาแล้วสมิธโรโอ้โหเอเนซี่แม่หันหลังใจอะ <laughs> เหมือนมั่นใจกันแล้วครับผมอ่ามาถึงอิงไหลเข้ามาถึงกานิชาก้าได้ซัดลูกนี้ก็ แม่ มาติเนสก็รออยู่แล้วครับ อือหือแตะหนีอ่าไหลมาถึง ถึงจังหวะนี้แล้วยิง <laughs> แรมสเดลก็รออยู่แล้วครับแม่ ลูดิอาสครับ ยิงจังหวะนี้แรมสเดลนี่รออยู่เลยครับดีอาวาร่าอืมไปพลาดครับดีอาวาร่าแล้วไหลมาลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเป็น ใครวะนะโอ้โดนนำอีกแล้วครับ ไม่ต้องห่วงทีมเราเนี่ยโอ้แล้วเป็นไอดีอาร์ตเมื่อกี้เนี่ย ปาดเข้ามาเอาครับถึง ไหลเข้ามาเอาเอเนซี่ เอเนซี่มีพื้นที่ให้ลากเลื้อยแล้วครับเอเนซี่ให้มา แล้วมีซาก้าทำทางอยู่ทาร์เก็ตยังทาร์เก็ตยังไม่เปิดพื้นที่ให้ซาก้าลากเลื้อยเข้าไปครับ เอเนซี่โอ้โหเอเนซี่เอเนซี่ลงขนาดนี้ก็หายแล้วครับผมโอ้โห สุดจริงๆฮะเอเนซี่ โอ้โหนี่เป็นเพชฌฆาตของจริงแล้วฮะ โอ้ตัดสินใจยิงแล้วมาร์ติเนสก็ยืนดีอยู่ด้วยครับผมโอ้แล้วหลอกมาลูกนี้ โอ้ตัดสินใจยิงแล้วมาร์ติเนสยืนดีด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห ยังกล้ายิงอะเป็นแซนสันครับที่ไม่เข้าครับโอ้โหแมตตี้แคสมายื่นแล้วเกือบเซฟได้ครับเอมิเลียโนมาร์ติเนส หลอกให้อามาดูดิอาวาร่าออกจากตำแหน่งแล้วครับผม โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเปิดมาลูกนี้ก็เอาอิงโอ้โหช่วง โอ้โหวิลล่าเอาอีกแล้วครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยแล้วดูจังหวะเปิดมันไม่มีอะไรเลยฮะแล้วไปดูใครพลาดครับ เป็นโอกาเบียวไปปล่อยให้บอลกลับมาถึงเดนนี่อิงอ่ะมาก็หมดไปเรื่อยๆวัตกิน มีซาก้าขออยู่โอ้ยมึงจ่ายบอลเฮียมากอิงเออ วัตกิน ต้องขายทิ้งแล้วครับวัตกินไม่ไหวฮะไม่ไหว ครับไปเรนาโตซานเชสไปเองครับเรนาโตเห็นแล้วให้อ่ะครับแล้ววัตกินเห็นช่องนี้โอ้โห มิง โอ้โห อ่านเด็ดขาดมากกว่ามิง คัมปัญญา ให้มาถึงแล้วจังหวะนี้ยังไงครับไหลมาแล้วก็แลมสเดลโอ้โห ไม่ได้ฮะ โอ้โหแซนสัน อ่ะมาลีหรือเปล่าออกเมื่อกี้เนี่ย อ้ามาลีย้ายมานี่ว่ะ ซาก้าแตะคืออ้าวนี้ครับหนีได้ลูกโยซาก้าแตะมา ถึงซาก้าเลี้ยงจี้ซาก้า เข้าใน มาตินเอเดกาดโอ้โห โอ้โหพลิกได้สวยแล้วเป็นเลโดทอสซาครับ <laughs> super sub ของจริงนะเลโดทอสซา โอ้โห ดูจังหวะเอเดกาดไม่ล้มครับแล้วหักข้อมาลูกนี้เลโดทอสซากดลูกนี้หายเลยครับโอ้โห นะฮะจังหวะยิงของเลโดทอสซาครับ super sub ของชิลมาติเนสก็ ไม่คิดว่าจะยิงมุมนี้นะฮะเอาละครับผมตีเสมอได้สำเร็จ จะเป็นเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าครับพลิกมาชนะ ปาดมาถึง ครับลีออนไบลี่ ไบลี่เปิดมาลูกนี้ก็ อ้าวแพ้ไอ้เหี้ย โอ้โหเย็นเส้นว่ะ โอ้โหแล้วไปจังหวะนี้อะไรวะเนี่ยเทียนี่โดนเผาขนนะ เปิดมาลูกนี้แล้วโอ้โห แรมสเดล เวอร์ครับแรมเดลติดเท้าเขาแล้วไม่ติดเท้าไอ้นี่เข้าอีกครับ
It will be very instructive to see how Arsenal respond to
อุตส่าห์ว่าจะไม่แพ้แล้วเชียว มึงขึ้นมาดีเพื่อน เล่นอย่างนี้เวลาก็หมดดิเอออะไรวะเอาแล้วเวลาไม่พอแค่นี้ครับ โอ้โหจบเกมแพ้ <laughs> อะไรวะกูบุกมาไม่เคยชนะไม่เคยชนะวิลล่าเลยอะไรวะเนี่ย เออเอาครับแพ้ไปครับเกมนี้ เอาผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ อี พี นี้โอ้โหลิเวอร์พูลถ้าแข่งนี่ก็คือ อ่ามีแมนยูไนเต็ดครับขึ้นมา ขึ้นมาแซงนิดนึงนะครับดูทรงละแมนยูไนเต็ดอ่านี่ไง ลิเวอร์พูลแพ้ครับผม สุดจริงฮะฤดูกาลนี้อ้าวผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อี พี ที่สิบ บ๊ายบาย